ครับวันนี้ผมต้นฮะเรามาอยู่ใน บี เอ็ม F สามสิบ นะฮะ โอเค คันนี้เนื่องจากว่า ลูกค้าติดมาเป็นจอ หกจุดห้า นะฮะ ทีนี้ได้เปลี่ยนมาเป็นระบบจอ 8.8 ตรงรุ่นเลยนะฮะ ทำอะไรได้บ้างครับ มันคือระบบ Android เลยนะฮะ แต่ว่าหน้าตาเนี่ยเหมือน บี เอ็ม เลย นะครับ เดี๋ยวเราไปชมมันครับ ไม่ว่าจะเป็น Play Store นะฮะ ท่านสามารถคลิกได้นะฮะ สามารถทัชสกรีนที่หน้าจอได้เลยนะครับ ภาพคมชัดทีเดียวฮะตัวนี้ครับ ไม่ว่าจะเป็น YouTube ฮะ ท่านสามารถสั่งงานด้วยเสียงได้เลยนะฮะ เบิร์ดธงชัย จะทำการค้นหาสิ่งที่ท่านพูดไปนะฮะ สะดวกสบายเลยฮะ แบ็กปึ๊บ ทำไมได้อีกครับ ก็เลือกไปที่ ฟังเพลงออนไลน์ฮะ จุกส์โอเค ลองฟังดูครับ ที่สำคัญคือฟรีครับ และใช้เน็ตต่ำมากครับ ท่านสามารถบังคับจาก control พวงมาลัยของท่านได้ทุกปุ่มเลยนะฮะ
You're a falling star. You're the getaway car. You're the line in the sand when I go too far. You're the swimming pool
ระหว่างนี้ท่านสามารถไปดูที่แมปได้ด้วยฮะ
on an August day.
กด Home นะฮะ
And you're the perfect thing to say.
เข้าไปที่ Navi ครับ
And you play it coy, but it's kinda cute. Oh, when you smile at me, you know exactly what you do. Baby, don't pretend
ครับ กด Home มาครับ
that you don't know it's true. 'Cause you can see it when I look at you. And in this crazy life, and through these crazy times, it's you, it's you. You make me sing
Google ได้ทั้งหมดเลยครับ
every line, your every word, your everything.
นะ Connect อินเทอร์เน็ตได้หมดเลยครับ
You're a carousel, you're a wishing well, and you light me up when you ring my bell. You're a mystery.
โอเคครับ ปิดแอปก็ไม่ยากครับ สไลด์ขึ้นมาครับ ปิด ฮะ ง่ายๆครับ ต่อไปครับ เอ็ม เอ็กซ์ Player ฮะ เล่นไฟล์เพลงไฟล์หนังกันนะฮะ โอเค เดี๋ยวไปชมเพลงประจำร้านนะครับ ภาพชัดทีเดียวฮะตัวนี้ สดใสเลยฮะ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ ครับ ลื่นเร็วแรงทีเดียวฮะตัวนี้ครับ
When I see you, see you 넌 나의 hero, 넌 나의 hero.
สะดวกสบายจริงๆครับ ครับผมก็ โหลดตามที่ชอบได้เลยฮะจาก Play Store นะครับ More Apps ได้ทั้งหมดเลยฮะ โอเคแล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นกล้องมองหลังคันนี้ไม่มีกล้องมองหลังมาให้นะครับ เราใส่ไปฮะกล้องมองหลังพร้อม พี ดี ซี ด้วยนะฮะยังทำอยู่นะฮะเส้นเลี้ยวตามพวงมาลัยด้วยนะครับ โอเคท่านที่สนใจงานติดตั้งแบบนี้ฮะ สามารถติดต่อได้ที่ผมครับต้น ศูนย์ แปด หนึ่ง หก หก สอง สี่ สี่ หก เก้า แล้วพบกันในคลิปต่อไปครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ